ใช่ใช่จาก22มา30
เราต้องมีบาร์
มีบาร์ไงมีบาร์
ใจของฉันมัน
โอเค Google
ทางไหนวิวทางไหนอ๋อนั่นเหรอกำลังแล้วเหรอ
อันนี้วิดีโอค่ะ
มีโน่นนี่นั่นมันก็เลยรู้สึกว่ายาว
โอเคเรามีแรงอยากแบบอยากรังสรรค์ทุกอย่างให้เกิดขึ้นได้จริง ก็รู้สึกว่า ตอนแรกรู้สึกว่าเรื่องมันยาว
1 2 1 สำเร็จแล้วเคลียร์
ลองเป็นนกอยู่
ผมขอกินสองคำสุดท้าย
ให้สามคำ โอเค
ว1เรียกว2รีบมาด่วนเลยพบคนน่าสงสัย
เห็ดน้ำเงินผมว่าเห็ดมีพิษแน่ๆเลย
นี่คือเราดิ่งไปสุดๆแล้ว มันไม่สามารถ
เหลืออะไรแล้วตอนนี้
ร่างกายก็เหงาทำไม เมื่อความคิดถึง มาพร้อมกับฝนมองหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอคือฝนอย่างไร เปียกฝนหรือเปล่า
Oh no.
เราเนี่ยแหละค่ะคนช่างฝัน ฝันไปเรื่อยอยากเห็นโลกที่ดีขึ้น และการที่เราได้ทำก็เหมือนเป็นรางวัล กับพวกเราคนช่างฝันค่ะ ที่ไม่มีวิธีใดจะสำคัญ ไปพร้อมกันค่ะ และเรามีเพียงงานวิวาห์เดียวดายภายใต้แสงจันทร์ อีกรอบนะ และเรามีเพียงงานวิวาห์เดียวดายภายใต้แสงจันทร์ สุขสกาวดวงดาวแพรวพราวนับหมื่นร้อยพัน ขอบคุณค่ะ อีกเพลงหนึ่งเหรอ อ๋อ สวัสดีค่ะ เขาบอกว่า อยากเล่นอีกเพลงหนึ่งนะคะ แล้วทำไมร้านเจ๊งคือไม่ขายเลย คนหมดเลย
ภารกิจสำเร็จแล้ว เคลียร์
ขอให้พี่เพื่อนของเรานั้นสุขภาพ บ้านยามเช้ามาตอนนี้เช้าเช้าเย็น
It's my birthday.
กับที่เธอไป แค่ฉันเข้าใจแต่เวลาไม่เหลือเพียงพอ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 กันยา นั่นก็คือวันเกิดเรา ประหลาดเหมือนกันนะ ที่เราจะมาพูดกับกล้องด้วยประโยคเดิมๆในทุกๆปี แต่ก็ดีใจที่มันมาถึงแล้ว เพื่อที่เราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของเราในแต่ละปีเนาะ ด้านหลังก็น่าจะค่อนข้างแปลกตาไปจากคลิปก่อนๆ ก็เกิดการรีโนเวทห้องขึ้นซึ่งก็ยังไม่เสร็จนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดที่เรายังไม่รู้เลยว่าวันนี้เราจะทำอะไร 2 วันก่อนหน้าเราก็มีเขียนนะว่าวันเกิดเนี่ยเราอยากทำอะไรบ้าง ส่วนใหญ่วันเกิดเราอะมันจะเป็นวันที่เราจะให้ตัวเองทั้งวันทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองชอบ ที่ไม่ได้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ เริ่มวันที่สงบ การได้กินของที่ชอบ หรือไปในที่ที่อยากไปแม้ว่ามันจะไม่ได้ไปไกล อาจจะเป็นที่เดิมๆที่เราไปในทุกวันแต่เราก็อยากให้มันมีสิ่งนั้นในวันเกิดซึ่งกิจกรรมที่เราอยากทำ2วันที่แล้วอะพอตื่นมาวันนี้มันก็เฉยๆในการทำแล้ววันนี้มันก็เลยเป็นการที่เราก็ตื่นมาเขียนว่าวันนี้เรา feel like doing อะไรก็ มา ร่วมวันเกิดไปด้วยกันนะคะ
24แล้ว
ใช่ เย้ วันนี้วันเกิดฉัน อร่อยอ่ะ วันนี้เราซื้อดอกไม้มา4แบบนะคะ อันนี้เป็นดอกสเปรย์ดอกเล็กซื้อให้คนแม่เรานะคะ วันนี้เราน่าจะไปคาเฟ่ของเพื่อนเราที่เพิ่งเปิดใหม่ เราก็เลยซื้อดอกสเปรย์ให้เหมือนกันแต่ว่าเป็นช่อ ก็ไม่ได้ใหญ่เหมือนกัน อันนี้คือเลือกตามความรู้สึกที่น่าจะเหมาะกับคนนั้น แล้วก็ ดอก กุหลาบสีชมพู ครับ <laughs> แล้วก็อันนี้ดอกสุย เราเห็นอันนี้แล้วรู้สึกเลยว่าอันนี้มันเหมาะกับตัวเรามากเลยอะมันมีความเปราะบาง innocent อ่อนโยน อะไรสักอย่าง เหมาะกับมูดวันนี้แล้วก็เหมาะกับตัวเรา เราชอบนะ ไป
ฮัลโหล สุขสันต์วันเกิด
ว้าวดอกเดซี่เหรอ
ใช่
เฮ้ยนี่มันดอกเดซี่เลยนี่
ใช
แต่ว่าไม่ใช่ดอกลูกควยอะ
่ เขาอยากให้ดอกเดซี่ในวันเกิด
น่ารักอ่ะ นี่คือสิ่งที่เธอบอกว่าเธอทำเวิร์กช็อปใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าก่อนเปิด ทั้งหมดนี้เขา หาของทั้งหมดที่มีจากในบ้านเพื่อทำมันขึ้นมา พอรู้สึกว่าสิ่งนี้มาอยากจะสื่อถึง ความอบอุ่น ไปเลย
ตื่นเต้นอ่ะ
ไปเล ย
ไม่กล้าเปิด
เอา เปิดเลย
ไม่กล้า ถ้าว่าเขาเดาได้ไหม
อาจจะได้นะ
เขาขอเดา มันคือบ้าน
ลองดู
มันคือบ้านที่มีแสงเพราะเธอบอกว่าต้องมีไฟ บ้านที่ติดไฟ
ลองเปิดดู
เฮ้ยน่ารักอะคืออะไร แต่ไม่รู้คืออะไรแต่ว่าน่ารัก มันคือดอกแคสเปอร์เหรอ
ที่หล่นอยู่ในห้อง
อะไรอะเหมือนดอกแคสเปอร์เลย เย้
น้ำหนัก เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้เหมือนกัน
ไม่อยากแกะออกอะ
เขาก็ตื่นเต้น
ไม่อยากแกะออกมันสวยอะ มันสวยอะ อันนี้คือของใคร อะไรอะ
ตึ๊ด
เฮ้ยมันเป็นบ้านจริงๆด้วย
ใช่
มันเป็นบ้านมีไฟ
พอดี
เฮ้ยนี่เธอทำเองเหรอ
ใช
ทำได้ไงอะ
่ หาไม้เก่าๆที่บ้านแล้วก็แบบที่มันมีลายไม้เก่า
เขาเดาถูกด้วย น่ารักอะ
ๆตึ๊ด
น่ารักอะชอ
สวยไหม
บตอนเขาบอกว่ามันคือบ้านที่มีไฟเธอรู้สึกยังไง เฮ้ย
สวยนะ ว้าว
ขอบคุณค่ะ เขาซื้อดอกไม้มาให้เธอด้วย
นี่
ลืมตา
อุ้ย เธอ มันคือดอกไม้ที่ฉันจะซื้อให้เธอตอนแรก
อันนี้เหรอ
ใช่ คือรู้สึกว่าทุกอย่างมันอบอุ่นแหละแต่ว่าอันนี้เป็นความรู้สึกว่ามัน <laughs> ดูเป็นความรัก ดี <laughs> เราต้องเจาะลงไปก่อน มา <laughs> Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to สาม Happy birthday to you.
อีพอ
Happy birthday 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 to Puean สามสี่ อุ้ยมันมีประกายด้วยเหรอ
เขารีบอันนี้เขารีบอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
สวยแล้วไง คืออะไรเนี่ย
เธอซื้ออะไร
มันจะ
มันคือ Magic Candle
เมื่อครู่พี่เท่มาก
เย้
เย้
เหนื่อย
ติดขึ้นมาอีกทีนี้ก็แบบว่า
ขอบคุณค่ะ ซื้อดอกไม้มาให้แม่ด้วย
โอเค
เอา
ต้องไปดอกไม้เยอะ
เอาไปด้วย
ฮะ ฮะอ้าวของใครอะ
ของแม่
อ่ะของแม่เหรอ
ใช่
อ๋อก็ของเพื่อน
ไม่ใช่ของเพื่อนมีของตัวเอง ตื่นเต้นอะ สวัสดีค่ะเรามาร้านคาเฟ่ชื่อดังนะคะ ใช่ ไม่ได้บอกก่อน
กำลังนั่งตัดวิดีโอ
ยังไงจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
น่าไปไหนอ่ะ
ไปที่ชาแดง
แสดงคืออะไรวะ
ชาแดง
แสดงคือเขาส้มปะ ก่อนอื่นเอาดอกไม้มาให้ congrats กับร้าน
ขอบคุณนะคะ จังเลยอ่ะคือดอกไม้จริงไหมเนี่ย
ร้านน่ารักมากเลยค่ะ congrats ร้านน่ารักเห็นได้ถึงความพยายาม
เปรี้ยงป้าง
ก็เลยแบบว่าเหมือน เป็นสิ่งที่ทำได้
ก็เป็นคนที่ชอบ เฮ้ยตกใจที่สุดในชีวิต
เฮ้ย LGBT
เฮ้ย มีอะไรอยากบอกเนื่องในโอกาสที่เราไม่ได้เจอมานานไหม
ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ เบลล่า เราอยากจะบอกว่าเราอะดีใจมากที่ว่าวันนี้เพื่อนมาเพราะไม่ได้เจอมา2 ปีแล้ว เพื่อนมาบอกว่าเราทำชาอร่อยแล้วเพื่อนชอบกินหวาน แล้วเพื่อนอะ very mindful ในการที่ว่าจะลดขยะให้กับโลกใบนี้แล้วเพื่อนก็พาแบบเนี่ย เพื่อน มาหาเรา เขาบอกว่าเขาอะไม่ใช่เพื่อนด้วยอะ ว่า ก็เป็นน้องชาย
มันเหมือนเดิมเลยนะ
มันก็เหมือนเดิมเลยนะ ขอบคุณมากนะแล้วก็ดีใจที่เรายังเป็นเพื่อนกันได้อยู่ แล้วก็เราอะเซอร์ไพรส์มากที่เธอ อยากทั้งเป็นศิลปิน อยากทั้งเป็นคนทำโยเกิร์ตเป็นทั้งกรรมกร
ก็แล้วแต่
กระบวนกรเราดีใจมากที่เพื่อนแบบ เจอ Golden Retriever ไม่ใช่ อะไรนะการ์ตูนที่ว่ามันจะเจอแบบซุปที่มันอุ่นที่สุดอะ
เฮ้ย
Golden hour.
No ถ้าเพื่อนๆดูวิดีโอนี้อะช่วยบอกหน่อยว่า Golden อะไรนะที่ซุปอร่อยที่สุด